แล้วก็ เนี่ยก็มองเส้นให้ออกแต่อย่ายกบางคนยกอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอย่าไปยก ยกมาก็ เนี่ยนิ้วอะโยกให้เป็น เนี่ยวันวันหนึ่งก็หัดเล่นนิ้วไป นะคะบางคนมือแข็งไงเนี่ยโยกออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหม นะคะ การฝึกนิ้วมือน่ะมันยังต้อง มีอะไรอีกเยอะเลยแต่นี่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นไง advance อ่ะบางทีการซอยผมต้องกรีดมือต้องกระดกต้องลูดโคนลูดปลายบางคนพอให้ปรับเปลี่ยนปุ๊บแล้วมันยังไปไม่ถึง
ได้ของ
พ่อก็ตัดตรงนี้เลยจ้ะ
ใช่แล้วก็ไล่ไป เนี่ยก็สับไป
ของใหม่มา
กรรไกร
อาจารย์โชว์เลยค่ะ
ไม่อะครูกลัวเธอทำไม่ได้เราต้องลงมือ
หนูจะเอาไปดู
ไม่ได้ต้องทำเลยงานทุกอย่างดูแล้วไม่เป็นต้องเนี่ยนะเนี่ยแล้วก็ตัดเนี่ย ปึ๊บไปแค่นี้แล้วเอาใหม่ เนี่ยเพื่อให้โคนผมตรงเนี้ย นะมัน ขนานออกมาด้านข้างนี้ แต่ถ้าหวีรูดลงไม่ใช่ละนะเนี่ยแล้วก็ขยับขยับขึ้นเรื่อยอันนี้เกากิ๊บหนีบไว้ ทำเองทำเอง อ่ะ เราค่อยๆไล่ลง เนี่ยตรงนี้เอาไล่ลง เพราะว่า มันเชื่อมกัน นะด้วยการใช้นิ้วมือได้ อะไรได้นะแล้วก็โยกออกเนี้ย มันจะต้องมาเชื่อมกันกับความสั้นนะ โยกออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าเราสั้นมากเราก็ใช้หวีนะคะใช้หวี ดูว่ามันรับกันหรือยังเพราะว่า ตรงนี้ถ้าไม่งั้น มันจะกลายเป็นยาว ยาวดิ่งออกมาแล้วตรงนี้สั้นแล้วมันไม่รับกัน อันนี้วันนั้นครูบอกว่า
มาตัดผมเลย
ตัดหรือยังคะ
นี่ น้องก็ตัดอยู่
อ๋อตัดให้
มาสี่ห้องเราใช้ห้องครูต้นเอาไว้ห้องสาวๆก่อนเลยนะ
อืม แล้วก็ไล่จอน ให้มันแหลม แล้วก็วางออก
เดี๋ยวไปห้องครูต้น มันระดับโปรแล้ว
กำลังเชียร์ให้ตัดทรงที่เขากำลังเรียน
อันจัดเลย
ลองลากไซไอ้ทรงมันเล็ดเปิดข้างลากไซ ค่อยๆเก็บเพราะนั้นมันก็เป็น งานที่เราจะต้องมอง ไล่ลง นะมองไล่ลงถ้ามันดีอันเนี้ยไม่ต้องให้สูงมากพออีกช่อหนึ่งมาก็ แค่นี้เพราะว่ามันสามารถเปิดได้ทั้งแบตเตอเลี่ยนแล้วก็กรรไกรถ้าเขาบอกว่าเน้นกรรไกรเราก็ต้องทำแบบนี้ นะพอสมมุติว่าตัดเสร็จแล้ว แค่นั้นแล้วก็เอาอันนี้ลงมา น้ำฉีดนิดนึงแล้วก็ตัดให้มันเป็น box to box นะคะเพราะว่าเป็นทรง to box ซอย to box ด้วย เนี่ย นะคะ เชื่อมกันอันนี้ยาวบางทีเขาก็จะร่นไปแค่นี้ แล้วแต่ลูกค้าไม่ต้องการเราก็ปล่อยออกมาค่อยๆ
ก็ปล่อยมาทีละช่อครับอาจารย์
ใช่ไม่ใช่ทีเดียวหมดนะต้องค่อยๆให้มารับกันกับส่วนด้านหลัง ทุกอย่างคือต้องเชื่อมกันหมดเลย แล้วก็แบ่งลงมาแบ่งลงมาก็ตัดแค่นี้พอเสร็จแล้วค่อยมา point cutting ด้วยหวี ทีละนิดมันจะได้ไม่หนานะ เนี่ยลอยไปหายแล้วเนี่ย เพราะเราไปนู้น ผมมาเวลาเขาต้องหวีปัดนี้
อืม
ดึงมาทางนี้ยังได้อีกสองสามช่อ ดึงมาคีบดึงมา สองตอน นะผมสองตอนตอนล่างคือบางตอนบนคือ หนา ก็เสียดายผมอย่าผมลูกค้าสั้นแปลว่านั่นแปลว่าเราไม่เข้าใจทรง อย่างลูกค้ามาบอกอเมริกันเลยทรงนักเรียนเลยเราก็ค่อยๆตัดทีละนิดละนิดกลัวลูกค้าผมสั้นก็เขาบอกอยู่แล้วว่าคือทรงอะไร เราก็ต้องรู้เนี่ยพอเนี้ยมันบางเห็นไหมความสั้นตรงนี้มีแล้วแต่ความยาวยังยาวอยู่ ถ้าเราไปยกแค่ เตี้ยๆเล็มนิดเดียวนะมันก็จะไม่ได้เช็คด้วยกรรไกรกับหวี เพราะนั้นฐานเนี่ยจะต้องได้ก่อนครูทำให้แค่ฝั่งนี้นะที่เหลือเธอทำเอง ยกขึ้นเนี่ย ยกให้สูงกว่า90ได้ ยกให้สูงขึ้นกว่า90ได้ แล้วก็หวีออกข้าง หวีออกข้างข้างไม่ใช่แบบนี้นะ เนี่ยตรงนี้พอยต์ไปในตัวได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขึ้นไปช่อ อันนี้เคยรู้ยังว่าต้องตัดกี่องศา 45 เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมากกว่า เนี่ยตรงนี้ก็พอยต์ได้ นะ แล้วก็ดูอ่ะ เนี่ยช่วยกรีดให้มันตรงๆ แล้วก็เนื้อผมมันจะต่างกันมาก อันนี้ทำข้างนี้เอาเองอ่ะเอามาบวกกันเนี่ยยก ยก แล้วก็ออกข้าง ทำไปทีละ